วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโครงการพระราชดำริแก้มลิง จากพฤติกรรมการเก็บอาหารไว้ที่แก้มลิง สู่โครงการพระราชดำริแก้มลิง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพ จากปัญหาน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี 2538 เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเรื้อรังกว่า 2 เดือน ส่งผลให้น้ำท่วมในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สาเหตุจากพื้นที่ป่าไม้ลดลงเป็นจำนวนมาก เมื่อน้ำมาถึงชุมชนเร็ว กลับมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำในเขตเมือง ทำให้น้ำระบายลงทะเลช้าและเอ่อท่วมหนัก สร้างความลำบากให้แก่ประชาชน ทำลายเศรษฐกิจประเทศ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนและมีพระราชดำริให้สร้างโครงการแก้มลิงในปี 2538 ครั้งนั้นทรงมีกระแสมีพระราชดำรัสว่าลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้ลิง ลิงจะรีบปอกเปลือกเอาเข้าปากเคี้ยวแล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อนจะกินกล้วยได้เกือบทั้งหวี จนเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง ทรงเปรียบให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเข้าใจง่าย พระองค์เปรียบให้กล้วยก็คือปริมาณน้ำ ส่วนแก้มลิงก็คือสถานที่กักเก็บน้ำในช่วงฝนตก หลักการอันราษฎรปรีชาของพระองค์คือไม่กลัวพักน้ำไว้รองรับในเวลาของฝน เพื่อน้ำทะเลลดลงจึงเปิดปิดประตูเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเล โดยอาศัยทฤษฎีแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติ นั่นคือน้ำจะไม่ไปท่วมบ้านเรือนและแหล่งชุมชน รวมถึงเขตเศรษฐกิจและหากน้ำทะเลหนุนสูงกว่าพื้นที่ในแก้มลิง ก็จะปิดประตูระบายน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลไหลย้อนกลับสร้างปัญหาได้โดยยึดหลักน้ำไหลทางเดียวปัจจุบัน โครงการปัจจุบันมีลิงสามขนาดแล้วยิ่งขนาดใหญ่ เช่นเขื่อนอ่างเก็บน้ำฝ้ายซึ่งเกษตรกรรมโดยจะคอยรองรับน้ำฝนและจัดเก็บน้ำไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะระบายลงสู่ลำน้ำเพื่อการชลประทานแก้มลิงขนาดกลางมักเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง คลอง บึง แก้มลิงขนาดเล็ก มักเป็นพื้นที่สาธารณะ เช่น สนามเด็กเล่น ลานจอดรถ หรือสนามในบ้าน ซึ่งต่อเข้ากับระบบระบายน้ำหรือคลอง โครงการแก้มลิงกระจายอยู่รอบบริเวณพื้นที่กรุงเทพกว่า 20 จุด ต้นทางทิศตะวันออกและตะวันตกของสามจุดน้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้ยังมีโครงการแก้มลิงแม่น้ำท่าจีนตอนล่างอีก 3 โครงการ นอกจากนี้จะป้องกันช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยได้ แล้วโครงการแก้มลิงยังช่วยปัญหาภัยแล้ง อนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มีทุกข์ของปวงชนชาวไทยจากปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งน้ำทะเลหนุน ถูกปัดเป่าไปด้วยพระเมตตาและพระปรีชาของพระองค์ นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์